สวัสดีครับผมตักกี้ อุบลสายซาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมื้อนี้วันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเรืองนกทา จังหวัดยโสธรครับอยู่บ้านแพ้วพราวแสงทองมื้อนี้เราสิไปในครัวไปดู แม่ครัวว่ามีใครบ้างทำอะไรกินบ้างครับตอนเช้า ไปดูครับ โอ้ สวัสดีครับ เฮ็ดอย่างนอกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ
อันนี้เขาค่ะ
้
จะมาจะพัดเขา
ผัดข้าวตอนเช้า
พัดเขา
นี่ครับ สาวจอย เพิ่นสิผัดข้าวสู่กินเพิ่นว่า
บ่แมนเด้อบ่แมนจ้ะบ่แมน
บ่แม่นบ่
อย่าว่าพุ่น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 ไฟทั้งพุ่น
โอ้ โอ้
ผู้นี้ผู้ซอยอย่าว่าอย่าว่า
อันนี้ผู้ซอยโอ้ยว่าเป็นแม่ว่าเป็นแม่ครัวดิเซฟครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
บ่แมนจ้ะผู้ซอยผู้ซอย
สวัสดีค่ะ
คุณป้าโอ้ย้อนแสงแห้งเลยครับ
อย่าว่าแนวนั้น
คุณป้ายังก่อนครับนี่
ฮะแม่เตี้ยแม่เตี้ย
ลืม เออคุณคุณป้าเตี้ยครับ
เดี๋ยวเอฟซี สิว่าบ่บ่เห็นเห็นเขาจะเทื่อสิว่าเด้
อ่ะครับเฮ็ดได้กินครับป้าเตี้ยครับวันนี้
อันนี้ว่าผัดเผ็ด
ข้าวเผ็ดโอ้เป็นตาเสียบเลย
หมู บ้านนี่ข้าวต้มเขารอบเช้ากันให้เขาสดอืม
ต้มต้มเขา โอเค
พอดีต้มใส่ให้หัวหน้าเพิ่นนำ
อืม
โอ้
สดกับหมูได้
โอ้พอดีเลยครับกินอาหารอ่อนๆครับครับข้าวต้มครับตอนเช้า
อ่าสดข้าวต้มสักกันก็ได้
ส่วนข้าวต้มนะครับเดี๋ยวจะไปบอก
มันจะ เอฟ ซี มากินข้าวต้มน้ำกันค่ะ
ครับผม
แซ่บแซ่บแล้วข้าวต้ม
กินหลายนะครับมันสิอ้วน ฮ่าฮ่าฮ่า
เด้อจ้า เอฟ ซี
ทั้งทั้งกินทั้งเฮ็ดได้สดมันสิเย็นนะ
แน่นะครับกินร้อน
ดูมาเมืองเนี่ยนี่ เอฟ ซี
มามากินน้ำกัน
นี่
เครื่องหลายหลายเขาบ่เห็นจ้ะ มีแต่เครื่อง
เอาคุณบอกมาแล้วมาข้าวต้ม
อันก็เขาต้มอยู่แต่ว่าหมายถึงว่ามันเครื่องหลายนะบางทีนี่
แม่นวะ
มันบ่มีเขานั่น
โอเค
ข้าวต้มเครื่อง
ว่าแม่นว่าเขาเด้มันบ่มีเขามันมีแต่
แล้ว ข้าวต้มเครื่องครับ
มันมีแต่เครื่อง
เออข้าวต้มเครื่อง
โอ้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 
ข้าวต้มเครื่อง
ข้าวต้มเครื่อง เดี๋ยวเขาสิย่างไปทางคุณจักเสียงยังมาลงโกงเกงอยู่
ไอ้หิวไอ้หิว
ครับช่วงนี้ยังอยู่ในครัวอยู่ครับ
ไอ้หิวดอก
ครับ สองครับ ครับชมบรรยากาศบ้านของแพรวพราวแสงทอง ครับหลังจากเขามาชมในครัวแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปชมบรรยากาศอ่ารอบบ้านแพรวพราว นะครับบรรยากาศว่า เพิ่นเฮ็ดอย่างเสียงมาลงโกงเกง นะครับ นี่ครับเป็นด้านหน้าของเวทของบ้านนะครับ เป็นหน้าของบ้านของเราไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับไป ปั๊บเดี๋ยวทางเข้าบ้านเอาแถวๆนี่คือทางเข้าบ้านหินเหล็กไฟครับนี่ครับบรรยากาศท้องหน้าตอนเช้า นี่คือเป็นทางหน้าบ้านครับ อันนี้ไปอำเภอไทยเจริญครับนี่ครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านของแพรวพราวแสงทองนะครับ นี่ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนี่ครับ สาวลิงนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศของ รอบบ้านโดยรวม ครับ รถของบุคลากรแพร่ว่าแสงทอง นะครับ อาหารมาทางที่สิเป็นรถของทีมงานอุบลแสนซ่าครับเป็นรถบรรทุกเครื่องปั่นครับ นี่ครับเสียงมาลงโก้งเก้งกระเซ้านี่ครับเพิ่นกำลังรื้อ หลังคามันสิเฮ็ดเดินครับ ครับสวัสดียามเช้าอาจารย์พันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์พันธ์เป็นไงครับนอนหลับสบายดี
สบายดีครับผม
บางงานผมเป็นตะลุยขั้วมามีข้าวต้ม
ครับผม
เดี๋ยวกินข้าวต้มกัน
ได้ได้ได้
นะครับเดี๋ยวบางทีมงานไต่ประเทศอย่างครับ นี่ครับอาจารย์พันธ์ อันนี้เลยครับนี่คือเป็น กิจกรรมทางอยู่ของสร้างเพิ่นกำลัง ลุยโครงสร้าง ครับมาเบิ่งไปเรื่อย นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับช่วงเวลานี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้ สบายแท้สบายแท้ สบายแท้ครับนี่เป็นด้านด้านด้านหลังเวทีครับของ หลังเวทีของ <laughs> พระพ่อแสงทองเนาะ พอสียางว่าหาเลาะเบิ่งว่าสันเช้า สามโมงเช้าแล้วจักได้ยังช่วงนี้ นะครับ เอาถือว่าเบิ่งเรื่อยๆการทำการเบื้องหลัง
ว่าเนี่ยไปผมไปจาก
อะไรนะครับเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะครับพี่น้องเนาะ
คนกำลังเอาพื้นอยู่แล้วมึง
เออ
จากที่นี่ไปแก้ว
โอ้ครับมาเบิ่งเพิ่น เอาเพิ่น
แต่ไปว่าประมาณสิบโลเช้า
ได้สด
ผู้พันมาที่
เสียงยังวะ
ไป
เสียง เสียงวะ เสียงวะ ไอ้เราด้วยกัน
ผมเถียงมันโมเมนต์
ครับเพิ่น
มันจะลงที่ข่อยบ่เอาจะลงเอาลงหน้าไปผมว่า
การเลยสด
เอาผู้พันจังหวัดเดี๋ยวผมถาม
คนเนาะ
ผมมาพาอาจารย์ นมได้ไหมว่ามาถามว่าหน่อยว่า ที่ไปมาทั่วประเทศไทยนี้เอาผู้พันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับผม
นะครับ นะครับมาเลยเลยครับ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงก่อนครับมีคนบอกเพื่อนผมเลยครับ
แต่ว่าตอนที่ผมอยู่นะผม
เดี๋ยวผม
ขอนแก่นไปหา
ไม่ใช่
นะครับ
และและอีกอย่างผู้พันจะไม่ได้เชื่อม
มีครับโต้
ขอนแก่นเลยอยู่คนละที่แดนเลย
เอากล้องมาครับเอากล้องมาครับกล้องกล้องมา
นะครับนะครับมีคนบอกเพื่อนผมตอนเช้านี้
ไม่ว่ามาด้วยเพราะว่าช่วงช่วยนะครับฝีมือล้วนๆนะครับ
เดี๋ยว ครับฝีมือล้วนๆครับ
หายหน้าใส่กันอะไรนี่เนี่ยมึงนี่ทีมผู้พันนะครับนี่
ผมได้ยินไปแล้วครับคลิปนี้ให้มี
ไม่ผมว่าผู้พันสกลนคร
ตอนตอนตอนนั้นฮอดลงเลยแล้ว
โอ้ยจะได้ละออกจากที่นั่นประมาณเศร้าโลนี่ละ
อยู่อ่าอยู่กระนวนกระนวนระหว่าง
บ่นอนกันนวลดอก
กระนวนเส้นกระนวนแหละ
มันเห็นภูเขาเห็นเห็น
ไอ้กระนวนกระซังถ้ากระนวนกับแถวว่าแถวเขาสุดกวางนั่นแหละตีนตีนผู้แถวแถว
มันอยู่ฝั่งบ้าน
อันอ่ากัน
นั่น
อ่าสวัสดีครับ
นวลนี้จังหวัดจังหวัดจังหวัดไหนครับผมอยากถามทันที่เครื่องชมนะครับผม
คน ขอนแก่นเลยครับ
ขอนแก่นแต่ว่าอ่าผมอยากที่คำถามมาอ่าผู้พ่านนี่ไผตอบได้นะครับเป็นของจังหวัดไหนครับผม
ขอนแก่น
โอ้ยหัวสะกดเลยครับ
อ๋อสกลนครบอกครับ
สกลไม่ได้เกี่ยวกับขอนแก่น
ณตอนผมอยู่ผมอยู่ระหว่างอ่าขอนแก่นไปหาอุดรครับอยู่ฝุ่นสุนคนละส่วน
คนละโซนครับ
ผู้ผู้พ่านจะอยู่ผีเนาะครับเนาะผมผมอยู่อยู่ผี
แมน ใช่
ห่างกันประมาณร้อยกิโลครับผมไปหาผู้พ่านตอนเขาอยู่แต่ว่าอาจารย์ตักกี้เขาจะเถียงผมผมเลยว่านี่ติดผู้พ่านเนี่ยเห็นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าตอบโต้ครับเพราะว่าโอ้ปวดหัวโอ้ยปวดหัวกันเลยให้เราเราว่าค่ายเครียดครับเราเราปวดหัวครับ
เออ อันนี้คือประวัติที่บอกฟังเถียงผมยัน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 นั่นติดผู้พันจะมาเสื้อข่อยบ่ลองเงินก่อนที่ล่ะเพราะว่าเอาจะไปขายหน้ามาใครข่อยโรดขายขายหน้ามันมา บางทีจะมาเสื้อข่อยนี่ก็ถามต่อถามมาก็ได้นี่เขาก็บอกได้ว่านี่นี่ตีนผู้พันนะครับ ผมกับเคยเขาขึ้นขับรถขึ้นผู้พัน
อ่า
ทางสั้น
อ่าครับ
ออกจากเชือกเว้ยผมไปไว้เที่ยวเรา
โอ้ปีโป้ จริงจริงๆเนี่ยคือผู้พานเนี่ยถ้าถ้าอยู่แถวกาฬสินธุ์นี่สิบ่สิบ่เถียงว่าเป็นผู้พานเพราะมันอยู่ใกล้กันอยู่อัน
เออนั่นน่ะขันเขาอยู่กันสินสมมติเถียง แมนครับ
ถ้าไปเซ็น
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ระหว่างขอนแก่นนะครับไปหาอุดรมันก็คนละโซนโง่กันเลยครับผม
ข้างบนเนี่ยว่าผ่าน เอาอยู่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 ยโสมีมีภูไหม
มี
เดี๋ยวมีภูยังไง
อันนี้ถ้าผมไม่รู้ผมก็ไม่ไม่เถียงแต่ว่าภูพานนี้มันเป็นภูที่ใหญ่มากครับเทือกเขานะครับผม
ยโสธร มีภูทพระ ภูทพระ นี่ครับถามอาจารย์นุ่มมีภูทพระไอ้น้อ
มันมีหลายผู้อยู่ครับขึ้นไปโซนก็มีผู้หลาย
ภูทพระ ภูทพระอะไรครับ
มันจะมีอยู่ผู้หนึ่งไกลๆล่ะ
ผู้พิ ผู้ยังครับ
ผู้ส่งติง
เลยครับโอ้ผมผมมาพอดีเนาะ
โอ้ยเถียงยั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 ง น่าจะเอาโอนขึ้นให้โอนขึ้นอยู่วะนี่
ชนะแล้ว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 
โอ้ ย
ไม่ได้ไปแล้วสมยิดเลย
วันนั้นแท้ปั๊บอุ้ยเขาบอกได้บ่สิจำหน้าจำได้คนว่าเลย
เอาครับ มันคลายแนวผมแล้วครับจนพี่น้องเห็นใจผมแน่
ว่าเทียงกับเทียงปวดไหมว่าเทียงจะขาดใจตายมาได้แบบว่าอุ้ยยังมีขันอยู่เนี่ยแต่
นะครับ
เดี๋ยว
เจ้าบ่เสื้อนี่ไปถามตัวนี่ต้องเจ้าไปถามนี่เขาหัวไม่ว่านี่
นะครับ โอ้บรรยากาศตอนเช้า
ผู้พลาดได้หรือมันว่า
ตาไปเอาพริกไปข่อยแม่ ยกไปยกไปดูสิ
เอาเอาวันนี้อาจารย์สัน สามโมงเขาไม่ได้ยังอยู่นี่
ไปปลั๊กไฟต้องเสียบอันนั้นเด้อปลั๊กไฟมหามี
เสียบเครื่องปั่น
บ่ต้องบ่ต้องเสียบอันนั้นอันที่เวียดนะครับ
เอาครับเดี๋ยว
ผ่านผ่านมาก
เดี๋ยว
ครับหมายความว่ามันยังไม่มีปัญหา
เดี๋ยวก็ชาร์จมา
เดี๋ยวฮะคลิปนี้
ธรรมดาจะพูดเวียดแต่ไม่ผิดแต่ว่าเขาปลั๊กเฉพาะเฉพาะมีเขาเสียบเสียบ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปตักข้าวต้มมาให้บอสกินก็ได้ครับ
นั้นบต่อ